สวัสดีครับพบกับผมศักดิ์สิทธิ์ภูมิประเทศใน guideline ชีวิตนะครับวันนี้ขอนำประสบการณ์เรื่องเล่ามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับนั่นก็คือผีเข้าคน เรื่องมีว่าเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ลูกสาวของลุงขวัญภูมิประเทศ ซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่พี่สาวผมนะไปเกี่ยวข้าวที่แถวลาดสะโดเมื่อไปตอนเช้าเย็นก็กลับมา เมื่อกลับมามาถึงบ้านแล้วน้ำท่าก็ไม่ยอมอาบใครเขาจะว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ไม่ยอมอาบอยู่ดี นอนคุมโปงอยู่อย่างนั้นเนี่ย ทุกคนก็ลงความเห็นว่าขี้เกียจไม่อยากไปเกี่ยวข้าว พอวันที่สามเลิกพูดอะไรก็ไม่รู้พูดจาไม่รู้เรื่อง ใครพูดก็ไม่โต้ตอบนั่งมือลอยอยู่อย่างนั้นนะ จนอาเที่ยงภูมิประเทศบอกว่าเอ้ยอีเนี่ยมันผีเข้านะ ก็เลยไปหาตาห้อย ชื่อว่าตาห้อยซึ่งเป็นสัปเหร่ออยู่ข้างวัดจระเข้ใหญ่ ให้มาดูที่ว่ามันเป็นยังไง เมื่อตาห้อยมาดูก็บอกอีนี่ผีเข้า ผีเข้าแน่ๆเลย ก็เลยไปตัดต้นข่ามาแล้วก็มาเขียนยันอะไรต่ออะไรของแก ในต้นข่า แล้วก็ทำน้ำมนต์ ทำวิธีไล่ พรมน้ำมนต์ พอพี่สาวก็บอกโอ้เย็นดีเว้ยเย็นดีเว้ย เอาน้ำอะไรมาให้กูเนี่ยเย็นดีจริงๆ พอวันรุ่งขึ้นตาห้อยก็ไปหาเอาใบหนาดมา มีใบหนาดแล้วก็อะไรต่ออะไรไม่รู้ ก็มาทำน้ำมนต์ไล่ พร้อมทั้งเอาต้นข่าหวดที่พี่สาว พี่สาวบอกมึงรีบไปเดี๋ยวนี้เลยไม่อย่างนั้นกูจะเตะมึงให้ตาห้อยก็เลยมาปรึกษากับพวก ลุงขวัญอาเที่ยงบอกว่า เฮ้ยมันแรงว่าว่าไม่อยู่อาเที่ยงก็เลยไปหาอาจารย์จงสุขี ซึ่งบ้านแกอยู่ที่ข้างวัดสุนหง หน้าอำเภอบางปะมา เมื่อไปถึงก็ไปคุยกับอาจารย์จงอาจารย์จงบอกอ๋อ มันอยู่ใต้ต้นไม้ไอ้ผีตัวเนี้ยมันอยู่ใต้ต้นไม้ ฉันเห็นมันนั่งกินไข่อยู่ใต้ต้นไม้ไปเถอะ ทิศไปก่อนทิศเที่ยงไปก่อน เดี๋ยวผมทำธุระเสร็จแล้วสายๆเดี๋ยวผมพายเรือไป ไปที่บ้าน ไม่ต้องกลัวไอ้นี่มันง่าย เมื่อเที่ยงมาถึงบ้านก็ขึ้นไปที่บ้านย่าเพราะสมัยก่อนก็อยู่ที่บ้านย่ากันส่วนใหญ่ พี่สาวนี่ก็อยู่ที่บ้านย่า ก็นอนคุมหัวคุมโปงอยู่ที่บ้านย่า เมื่ออาขึ้นไปที่บ้านย่าพี่สาวชี้หน้าเลย นี่แน่นี่แน่มึงจะไปหาหมอมาไล่กูไง เดี๋ยวกูจะกินมึงทั้งหมดเลยตอนนั้นผมก็นั่งดูอยู่ด้วยผมก็คิดว่าพี่สาวนี่ประสาท สงสัยจะเป็นโรคประสาท เมื่อประมาณเวลาประมาณ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.หรือประมาณสี่โมงเย็นนั้น อาจารย์จงก็มาถึงบ้านพอดีพอมาถึงบ้านปั๊บเดินขึ้นบ้าน มันบอกนี่แน่นี่แน่ไอคนนี้เราจะมาไล่กู อาจารย์ก็เลยบอกเออ กูเนี่ยจะมาไล่มึง มึงมาทำให้ผู้คนเขาเดือดร้อนเดี๋ยวกูจะจับมึงถ่วงน้ำไม่ให้ผุดให้เกิดเลย มึงรีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่สาวก็เลยบอกว่า แล้วกูจะออกไปได้ยังไงก็มึงผูกกูอะ อาจารย์จงก็เลยหัวเราะ แล้วก็เอา ชายเสื้อ ให้พวกอาอาและคนที่นั่งในที่นั้นดู ว่ากูผูกมันมาตั้งแต่บ้านแล้ว แกก็เลยคุยบอกว่าไอ้นั้นคุยกันดีๆอ่ามึงต้องการอะไร พี่สาวก็เลยบอกว่าทีแรกกูก็ไม่คิดอะไรหรอก มันไปเยี่ยวรถเกือบโดนหัวกูเลยกูกำลังนอนอยู่ก็เลยโมโหตามมันมาเนี่ย อาจารย์จงก็บอกว่าอ้าวก็คนมันไม่เห็นนี่ มึงจะเอาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวกูจะปล่อยให้มึงออกไปกูเอาไข่สิบใบข้าวและก็ขนมต้มแดงหนึ่งถ้วยเอาไปให้กูที่ต้นตาลนะ ที่มันไปเยี่ยวน่ะ ส่วนชื่อกับนามสกุลนั้นผมจำไม่ได้นะครับว่า มันโดนงูกัดตายที่ใต้ต้นตาลนั่นเอง เมื่อคุยกันไปคุยกันมาอาจารย์จงก็บอกว่าเออมึงไปเกิดเถอะ เมื่ออาจารย์จงแก้ปุ่ม ซื้อผูกไว้ พี่ตัวนั้นก็ออกไป ออกไปแล้วก็อาจารย์เขาก็รดน้ำมนต์ให้กับพี่สาวก็ ก็พูดทีนี้เหมือนคนปกติธรรมดาเหมือนคนปกติ คุยกันรู้เรื่องแล้วก็แกก็บอกเอ้า หนูเป็นอะไรไปเนี่ย ทุกคนก็เลยบอกว่า เองอะผีเข้าแกไปเยี่ยวที่ใต้ต้นตาล ที่ไปเกี่ยวข้าวที่ราชโดเมื่อวันก่อนน่ะ นี่แกต้องทำขนมต้มแดงไปถ้วยหนึ่งแล้วก็ข้าวแล้วก็ไข่สิบใบเอาไปให้เขาพี่สาวบอกโอ้ยหนูไม่ไปแล้ว อาจารย์จงก็บอกว่าต้องเอาไปเอาไปให้เขานะรับปากกับเขาแล้วต้องเอาไปให้เขา เป็นนั้นว่าอาเที่ยงกับลุงฝันพายเรือพาพี่สาวไป ที่ใต้ต้นตาลเอาของไปให้เขาที่ใต้ต้นตาลครับนี่เป็นเรื่องที่ผมพบเจอมานะครับ ครับพี่สาว เพียรภูมิประเทศนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับปัจจุบันนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับจึงนำประสบการณ์ผีเข้าคนมาฝากไว้เป็นข้อคิดและแง่คิดสำหรับทุกท่านนะครับ ถ้าเราไม่พบไม่ประสบเองเราก็ไม่เชื่อเพราะฉะนั้นฝากไว้เป็นข้อคิดไว้พิจารณานะครับถ้าดีมีสาระมีประโยชน์โปรดกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจากผมศักดิ์สิทธิ์ภูมิประเทศครับสวัสดีครับ